โอเค สวัสดีทุกคนนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะมาเปิด scroll นะฮะ หลังจากที่ อัดอั้นเก็บ scroll มา1เดือนเต็มก่อนจะเปิดนะครับผม เดี๋ยวจะอธิบายว่ามี scroll อะไรบ้างนะครับ โอเค คือจะมีคัมภีร์ Street Fighter นั้น1ใบ อันนี้คือเป็นความหวังของหมู่บ้านเลยนะ คัมภีร์ Street Fighter เนี่ยนะ แล้วก็ คัมภีร์ Legend 4ใบนะครับ เปิดได้4ครั้งนะครับ แล้วก็ แสงมืดอีก5ใบ มี5ใบนะครับ แล้วก็มีไอ้พวกเนี้ย ยิบยิบย่อยๆนะ อย่างละนิดอย่างหน่อย แล้วก็คัมภีร์เหลืออีก95ใบ จัดไปจัดไป ขอตัวเดียว จริงขอตัวเดียวที่มันไม่ซ้ำแค่นั้นพอ ไม่ขออะไรมากเลยส Street Fighter อะไรก็ได้ เอามาให้หมด โอเค ถือว่าผ่าไวนะ ถือว่าผ่าไวอยู่ ได้อยู่นะ ถือว่าผ่าไวอยู่นะครับผม เปิดสกอร์ ID ตัวเองมันก็จะลุ้นๆอย่างเงี้ยนะ <coughs> 10ใบนะครับ ผ่าไป1ครั้งนะครับ อันนี้คือสกอร์ที่ผมรีมาจากร้าน ปาวานล้วนๆเลยนะ ไม่ได้ซื้อเลยนะครับผม นั่งรีอยู่นะครับ รวมถึงแสงมืดด้วยนะฮะ ร้านรีปาวานนี่คือถ้าแบบว่า เรามีมานาพอมันโคตรคุ้มเลยเว้ย ยังไงใครที่ดูอยู่ตอนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมทำไมมันไม่ผ่าเลยวะเนี่ย มาหน่อย อะไรเนี่ย ชุนหลี ซ้ำปะวะธาตุลม ธาตุลมเหมือนจะซ้ำเลยนะซ้ำปะวะชุนหลีซ้ำแม่งเอ้ย โอ้โห มีตั้ง3ธาตุดันให้ธาตุซ้ำอีก เปิดไป20ใบผ่านไป2ทีถือว่าโอเค ได้อยู่ได้อยู่ เรายังอยู่ตรงนี้ได้อยู่ครับ ยังไม่ต้องไปไหนไกลครับ เฮ้ยเอาหน่อย ผ่ารัวๆหน่อยดิมันสกอร์ก็มีอยู่น้อยอยู่แล้ว กูเหลือ70ใบแล้วเนี่ย เอาหน่อยเอาหน่อยผ่าหน่อย ไม่ได้แย่ไม่แย่ไม่ได้แย่ รู้เลยว่าไอตัวที่ออกมาแล้วมึงถือกระทาเนี่ยมีอยู่2ตัวมีตัวนี้กับอนุบิดถ้าเป็น4ดาวนะแม่งมีอยู่2ตัว มึงมีอยู่2ตัวเท่านั้นไม่ต้องคิดไปไหนไกล มาขอให้ได้เลือกหน่อย วาไฟเลยครับ อยากได้วาไฟเลยครับผม วาไฟนี่คือแบบโคตรอยากได้เลยนะ สุดๆเลยอะวาไฟอะ มันก็ได้อยู่นะอัตราการผ่ามันก็ไม่ได้ทุเรศทุลังมาก อย่าให้ผมกลับบ้านไปแบบว่า เหงาๆเลยนะจริงๆขอตัวไปปั้นหน่อยนะ อะไรก็ได้ที่ไม่ซ้ำอ่ะ5ดาวอ่ะมาเถอะ ผมได้ซ้ำมา2ตัวติดแล้วเนี่ย ชึบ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  รูปปั้นหมาด้วยไป อุตส่าห์เติมมาเอาซะหน่อย125เป็นยังไง116ริวน้ำเหรอโอเคได้ เดี๋ยวไปเปิดตาม125ยังไงครับผม บอลลูนหาจากไหนครับ มัน เหมือนกับว่าตอนนั้นมันจะเป็นกิจกรรมแจกหรือเปล่า เหมือนจะเป็นกิจกรรมแจกนะได้เล่นทันหรือเปล่าครับ มันน่าจะแจกนะมันไม่ได้มาจากแพ็คที่เติมหรอกบอลลูนเนี่ย นี่ระหว่างที่เราเปิดอยู่นี่มันก็ฟาร์มไปได้นะโอเค ดีดีดี เอาหน่อยพาหน่อยปะโท ไม่ได้แล้วนะ เกินไปแล้วนะ โห คัมภีร์ก็มีไม่ค่อยเยอะอะเอาหน่อยดิ โอ้ อุ้ย เหมือนจะต้องไปแล้วว่ะตาม เอางี้ครับกี่โมงเดี๋ยวเปิดเสร็จจัดไปเลยมันเดียว116เหรอ116มาไอเป็ด ถ้าไม่ได้ริวน้ำกูจะเอาขี้ไปปาหน้าบ้านมึงมา10ใบไอเป็ด ขอพาทีนึง โอ้ย <laughs> โอ้ยคัมภีร์ก็ไม่ค่อยมีมันก็ไม่ผ่าอีก โอ้ยท้อใจว่ะ อ๋อ ท้อใจเหลือเกิน โอ้ย อะไรโอ้นิน ถ้านินน้ำมาอย่างนี้ช่วยนินมืดมาให้กินหน่อยได้ไหม ดูฝรั่งเปิดออกดีมากเลยโอเคเดี๋ยวขอเปิดที่ห้องนี้อีก5 ทีถ้าไม่ผ่านเดี๋ยวไป อู้ อะไร โอ้ ได้เหมือนจะได้อยู่เหมือนจะผ่าดีอยู่ แนวนี้เหมือนจะได้อยู่ อุ้ย iPad หล่น เมื่อวานผมเอาสกอร์จากโค้ดมาได้พาลาดินไฟไม่ค่อยดีใจสักเท่าไหร่ใช้ยากเฮ้ยพาลาดินไฟใช้มันก็ไม่ยากนะ แค่ให้มัน speed ไวๆอ่ะผมว่ามันดีนะพาลาดินไฟอ่ะ ดีมากเลยแหละ แต่มันใช้ใน RTA ไง โอ้ ใช้การบ้านก็ได้ จะหมดแล้วนะ ไป ดาซิมโอ มาอีก20ใบขอผ่าย2ที ขอบคุณคนที่กดติดตามแล้วกดไลค์ด้วยนะครับขอผ่าย2ที อย่าย่อยนะอ่างน้ำเนี่ยอย่าย่อยนะครับผม <laughs> มันดีนะ เฮ้ยตัวอะไรวะ เดี๋ยวเมื่อกี้มันผ่านแล้วเปล่า โอ้ คุณเก้น แค่ชื่อมึงก็ไม่น่าเล่นแล้ว โอ้ ทีเดียวก็มา โอ้ยแต่มันไม่ใช่5ดาวด้วยดิ ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ยคุณ โพไซดอนน้ำเอาจริงๆมันเอาไปลงไหนก็ได้เลยนะมันได้ทุกที่เลยอะ RTA ก็ได้หอก็ได้ เล่น RT เล่น กิววอลอารีนามันไปได้หมดเลยอะ ฟาร์มยังได้เลย แล้วยิ่งตอนนี้มันปรับมาเป็นสาย Attack ด้วยนะ ทีนึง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  ขอทีนึง โอ้5 ดาวไปเลยดิ นึกว่าจะแบบว่ามาให้เลือกเมื่อกี้แสงแบบ วาบช้าๆ แต่มันก็ไม่ได้มันไม่ได้ผ่าแย่นะมันผ่าโอเคอยู่อะ มันไม่ได้ผ่าแย่ ถ้าสกอร์นี้ต้องดูอิดลม แพนด้าลม ธาตุน้ำก็แพนด้าน้ำ เอามา เอามา โอ้ เฮ้ย เหรอมันเอาออกยากเหรอ ธาตุไฟขอผ่าทีเดียว วาไฟมันต้องมา บีสไรเดอร์ไฟก็ต้องมา มา ไม่ใช่เก็บง่ายๆนะสกอร์สักทีเถอะ มาสักทีนี่หมายถึงอะไรครับคุณนุ้ย เดี๋ยวก็มาครับช่วยพิมพ์นะครับ เฮ้ยหรือว่าจะวาไฟ อ๋อ อ๋อยดื้อด้านเหลือเกิน ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยว ไปย้อนดูคลิปที่ผมเปิดริวมืดก็ได้ไอเดี๋ยวก็มาเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มาก เอาแล้วครับ หมดแล้วครับคัมภีร์ ที่เก็บมาทั้งหมด อย่างเกลือเลยนะฮะ โอเคแสงมืด5ใบอันนี้4ใบ เดี๋ยวเราจะเปิด Street Fighter จะเปิด Legend ก่อน Street Fighter แล้วก็แสงมืดนะครับ ขออนุญาตไป134นะ ผมเชื่อมั่นในช่องนี้นะครับผม ไม่รู้ว่าทำไมนะแต่เชื่อมั่นเหลือเกิน134เนี่ย เดี๋ยวเป็นลมครับ <laughs> เป็นลมขอเป็น ดูอิดลมได้ไหม มา4ใบ มันต้องมาสักใบ นะ จริง มันต้องมาสัก1ใบ ขอเถอะจริง ตัวดีๆให้ปั้นให้เล่น RTA เก่งขึ้นหน่อยนะครับผม รูนนี่รอให้อยู่แล้วนะครับมา พอปะวะพอ มาครับ เสียงอย่างนี้ แต่เงือกลมดีนะ แต่จะเอา5 ดาวอ่ะ เฮ้ย พิมพ์ขอดีกว่า พิมพ์ขอดีกว่า ขอเถอะจริง ขอเถอะ Street Fighter ก็จะหมดแล้ว ขอเถอะ นะ ริวมาสักตัวก็ได้ เอาริวมาให้ผมสักตัวก็ได้นะ Come to us เย็ดแค่ <laughs> จนได้ จนได้ว่ะ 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 <laughs> โอ้ ไม่ซ้ำทั้งคู่ด้วย ไม่ซ้ำทั้งคู่ด้วย เอาจริงๆนะผมอยากได้ขวามากกว่าเยอะเลยเว้ย ขวานี่คือ แมวมืดไปนอนเลยนะ เดี๋ยวนะเรามีผมมีใบสารธาตุลม ขอดู skill มันอีกทีหนึ่ง ขอคิดอีกทีหนึ่งนะ เป็น skill ติดตัว โจมตีทำลาย max HP ของศัตรูผมว่ามันไม่ค่อยโอเคว่ะทำลาย max HP นี่คือ แทบจะ ไม่มีประโยชน์เลยนะทำลาย max HP อ่ะ นอกจากนี้เมื่อพรรคพวกทั้งหมดถูกโจมตีจากเป้าหมายที่ HP ถูกทำลายความเสียหายจะลดลงตามส่วนของ HP ที่ถูกทำลาย ไม่ค่อยว่ะ ไม่ค่อยอ่ะไม่ค่อยอ่ะเนี่ย แจ่มกว่าเยอะเลยนะ เนี่ยไม่มีทางฉลับแล้วก็ตายก็ตายไปเลยอ่ะ แล้ว ไอ้นี่มันหายไปไหนวะ โอเคขวายาวๆจัดไป จัดไป อยากได้มานานแล้วตัวเนี้ยเอาจริงๆผมอยากได้มันมานานแล้วเว้ย โคตรแจ่ม โอเคไม่เกลือแล้วไม่เกลือแล้วนะครับ ปลุกให้เลย ไม่เกลือแล้วนะครับผมและตัวนี้เป็นตัวที่ใช้การได้ดีมากๆด้วยในสถานการณ์ที่ ต้องเจอพวกที่แบบว่า ฆ่าลำบากอะนะครับ คือก่อนหน้านี้ผมอุตส่าห์ ปั้นเจ้าตัวคนเถื่อนไฟมาเล่นเพื่อเอามาเล่นแทนตัวนี้เลยนุ้ย โอเค โล่งไปเยอะมากตอนนี้ แต่มาอีกก็ดี มาอีกก็ดีครับ เดี๋ยวนะ134มันเอาเรื่องจริงๆว่ะ134เขาเอาเรื่อง มา มันต้องมาอีกมันต้องมาอีก ปีกยังเหลือปีกยังเหลือ ใบสั่นน้ำว่าคลัง master ใช่ผมว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะเป็นหัวหน้าในคลังอีกทีหนึ่งอะ มา มาวาไฟ ปีกยังเหลือนอกจากอันนี้ยังเหลืออีกอันนึงอีก ยังมีอาร์คไฟที่เอาไปย่อยได้อีกมา จัดไป134จงเจริญ โอเคชุดหลีน้ำไม่ซ้ำ แต่5ดาวดีกว่าแค่นั้นเอง อีกหนึ่งใบนะครับผมอีกหนึ่งใบ ขอหน่อยขอหน่อย มา ขอไม่ซ้ำ5ดาวไม่ซ้ำ จัดไป โอ้ยพดเต่าน้ำโอเค ผมจะรูปนะรูปเนี่ย ริวมืดเนี่ยรูปไปเลย นะครับจะหมดแล้วนะ Street Fighter เราจะไม่เจอกันอีกแล้วนะ เราจะไม่เจอกันอีกแล้วนะริวแสงริวมืดเราจะไม่เจอกันอีกแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นวันนี้นายต้องมา เพราะฉะนั้นวันนี้นายต้องมา ริวมืด มา ไป อะไรวะโอ้ <laughs> เฮ้ย โอเคเหลือแสงมืดนะครับขอผ่าทีเดียวเท่านั้น ทุกคนเชื่อป่ะ ว่าก่อนหน้านี้ที่ผมเปิดแสงมืดอะ ดูว่าเขาคอมทูอัสมันทำอะไรกับผมเว้ย แสงมืดที่มันให้ผมนะ4 ดาวมันให้ตัว แบบเนี้ย2 ตัวติด อีตัวตลกแสงเนี่ย2 ตัวติดเลยเว้ยทุกคน2 ตัวติดเลย ขอเถอะ ขอพิมพ์อีกที ขอผ่าแค่ทีเดียวเท่านั้น หมดไปกี่บาทแล้วครับเกมนี้ ก็เจ็บตัวอยู่เหมือนกันนะ <laughs> แต่หลังๆนี่ไม่ค่อยเติมแล้วเพราะว่ามันฟาร์มเก็บได้เองไง สามารถฟาร์มเก็บได้เองแล้วตอนแรกๆก็มีเติมบ้างนะครับผม โอเคขอผ่าทีเดียวเท่านั้น มา แสงมืดทีเดียว ไป5 ใบ ไปแล้วครับ1ครับ ไปแล้วครับ1ครับ ไปแล้วครับ แฟรี่ครับ ไปแล้วครับ พาหน่อยครับ อ๋อ กว่าจะรีหามาได้แต่ละอย่างโอ้ย กาลูด้าแสงอีก3 ใบ ใบแท้มันต้อง5 ดาวแท้ ใบแท้มันต้อง5 ดาวแท้มา ริวมืด ริวแสง ชุนลีแสง มา อ๋อ อีก2 ใบ ผ่าทีนึงไม่ได้เหรอเขาผ่าทีเดียวเอง ทีเดียวเอง อ๋อ สุดท้ายแล้ว ผ่าดิ เอาแม่ง <laughs> หิวดาวไม่พอ ลางไม่ดีเลยเว้ย เรียบร้อย ก็ยังคงต้องรอต่อไปนะครับสำหรับ5 ดาว โอเค ก็ถือว่าไม่เกลือนะก็ถือว่าได้ตัวมาปั้นแล้วก็เป็นตัวที่ดีด้วยนะครับสำหรับเคียวไฟนะครับผม ถือว่าโอเค โอเคเลยแหละนะครับผมแล้วก็ได้ตัว ชิวชุนหลีน้ำ ที่ไม่ซ้ำมานะ อย่างอื่นก็ไม่ได้ใช้ไอ้นี่ก็เอาไปให้ธาตุมืดกิน เฮ้ยโอเคเก็บกันใหม่ครับสำหรับแสงมืด รอไปก่อนนะครับผม สำหรับคนที่เข้ามาดูขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมก็ถือว่าโอเคได้ตัวมาใช้แล้วก็เป็นตัวที่ใช้การได้ด้วยนะครับผมโอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ